สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมะเขือค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกม The Sims 4 นะคะ เรามากันในเนื้อเรื่องของแม่มดสาวหัวใจกุ๊กกิ๊ก Sugar Sugar Rune ค่ะ วันนี้นะคะน้องมะเขือจะพาเพื่อนๆมาดูตัวละครที่น้องมะเขือสร้างนะคะ ก็คือซิมตัวหลักของเรานั่นก็คือ Pierre ค่ะ นี่นะคะ Pierre นะคะก็คือพระเอกของเรื่องค่ะ นี่นะ ก็จะเป็น พ่อมดหนุ่มที่ลุกหน้าคมๆ ดูเย็นชานิดนึงนะคะ Pierre ในการ์ตูนเนี่ยจะมีผมสีออกบลอนด์ทองนะคะ แล้วก็ จะเป็นคนที่เย็นชานิดนึงนะคะ ชอบเล่นไวโอลิน อ่านหนังสือ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะคะ น้องมะเขือก็พยายามสร้างให้ใกล้เคียงที่สุด <laughs> แต่ว่าตอนที่น้องมะเขือสร้าง Pierre น้องมะเขือลืมตั้งให้เป็นพ่อมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เราลองเอาไปเล่นจริงๆ เราอาจจะต้อง <laughs> ทำให้ Pierre เป็นพ่อมดทีหลังเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูชุดกันเลยนะคะ Pierre ก็ชุดประจำวันจะเป็นชุดนักเรียนนะคะ แล้วก็ชุดทางการจะเป็นชุดที่ดูเป็นพ่อมดหน่อยๆนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ก็ตอนที่น้องมะเขือสร้าง Pierre นะคะ จะไม่ได้ใช้สูตรเยอะนะคะ ใช้แค่มอด ทรงผมอย่างเดียวค่ะ ที่เหลือเป็นของต่างๆที่มีใน The Sims 4 อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชุดออกกำลังกายค่ะตัวนี้ นี่นะคะ ชุดนอน น่ารักไหม ดูสิ แล้วก็ชุดปาร์ตี้ค่ะ ชุดว่ายน้ำ นี่นะคะ น้องมะเขือพยายามสร้างหุ่น Pierre ให้คล้ายกับมโนภาพ ในจินตนาการของน้องมะเขือมากที่สุดค่ะ เพราะว่าทุกคนไม่รู้เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ไหม แต่ว่ามันเป็นการ์ตูนที่เก่ามากนะคะ แล้วก็ภาพมันค่อนข้างจะเป็น คือเหมือน2มิติเลยอะ คือหน้ามันจะมีความแบนๆนะคะ ซึ่งเราก็ดูไม่ออกว่า เอ๊ะ เขาหน้าจมูกปากอะไรประมาณไหน แล้วก็เป็นเหมือนสมัยก่อนน่ะ การ์ตูนตาหวานนะคะ ก็เลยแบบ อาจจะมโนยากนิดนึงเนาะ น้องมะเขือก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ชอบมาก ถ้าใครสนใจไปดูก็ไปดูได้นะคะ ชื่อไทยชื่อแม่มดสาวหัวใจกุ๊กกิ๊ก ชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Sugar Sugar Rune นะคะ เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเนาะ นี่นะคะ นี่ชุดหน้าร้อนของ Pierre มีความแบบเซอร์เซอร์ชิลๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ชุดหน้าหนาว เป็นไงดูโอปป้าซารังเฮไหมคะ นะ ดูหน้าเขาสิคะ นี่นะคะ Pierre ค่ะ ต่อไปเราจะพลาดไม่ได้กับนางเอกของเรื่องค่ะ นั่นก็คือ Chocola โชโกล่าเมเยอร์นะคะ Chocola เมเยอร์ก็คือแม่มดที่จะได้ชิงตำแหน่งเป็นราชินีกับวานิลานะคะ ซึ่งวานิลาเนี่ย ช็อกโกล่าก็ เดี๋ยวไม่ spoil แล้วกันเนาะ <laughs> ซึ่งวานิลาเรายังไม่ได้สร้างนะคะ เราสร้างช็อกโกล่ากับ Pierre มาก่อน เพราะว่าเป็นนางเอกกับพระเอกของเรื่องนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ช็อกโกล่า พยายามสร้างให้รู้สึกว่าคล้ายที่สุดค่ะ ช็อกโกล่าเนี่ยเป็นคนที่ อารมณ์ดีนะคะ ตลก รักการผจญภัยมาก แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากค่ะ
Oh.
ตอนสร้างช็อกโกล่าเนี่ยน้องมะเขือไม่ลืมนะคะ ที่จะสร้างมาเป็นแม่มดเนาะ ก็ ต่อไปนะคะ นี่เป็นชุดหลักค่ะ ก็คือเป็นชุดนักเรียนเนาะ แล้วก็ชุดทางการค่ะ จะเป็นชุดแม่มด ก็เท่าที่น้องมะเขือหาได้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชุดตัวนี้ไม่มีสีแดง หรือว่าสีชมพูต้องขอโทษด้วยนะคะ น้องมะเขือพยายามหาให้ใกล้เคียงที่สุดแล้วค่ะ ได้มาประมาณนี้เนาะ ช็อกโกแลตใส่ชุดสีดำก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ ไม่เป็นไร ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นแม่มดที่มีผม
Mm.
สีออกสีแดงชมพูนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นชุดออกกำลังกายค่ะ ดูสมัยใหม่นิดนึงนะคะ แล้วก็ชุดนอน
Huh.
แล้วก็ชุดปาร์ตี้นะคะ อุ้ยน้องช็อกโกแลต สวยไหมคะ น้องสวยนะ เราว่าน้องน่ารักมากเลยอะค่ะ
Ooh.
รู้สึกว่าทรงผมนี้จะเข้ากับหน้าน้องมาก
Besnisulius Tavas.
แหม มีโชว์ มีโชว์ ต่อไปนะคะ เป็นชุดว่ายน้ำ ว้าว โอ้ยหุ่นดีเหมือนกันนะเนี่ย ช็อกโกแลตเนี่ย
Theories
ต่อไปค่ะเป็นชุดหน้าร้อนนะคะ
Haba.
เนี่ย ก็จะแนวแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าชุดใน The Sims มันก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็เป็นชุดหน้าหนาวค่ะ นี่ไง ดูโกโก้น่ารักน่ารัก ถ้ามีผ้าพันคอสักหน่อยก็จะคงจะดีนะคะ แต่ว่าน้องมะเขือไม่ได้โหลดผ้าพันคอมาเนาะ อ๋อเหมือนเดิมค่ะ ก็คือช็อกโกล่าเนี่ย น้องมะเขือใช้ mod แค่ mod ทรงผมเท่านั้นนะคะ หน้าตาทุกอย่างหรือว่าชุดที่ใส่เนี่ย เป็นชุดที่มีใน The Sims อยู่แล้วนะคะ
Swabius Blarnata.
นี่นะคะ
Vas.
ต่อไปค่ะ นี่อีกหนึ่งตัวละครที่น้องมะเขือชอบมากก็คือคุณแม่ของช็อกโกล่านั่นเองนะคะ ก็คือชินนามอนเมเยอร์นะคะ คุณแม่ของช็อกโกล่ายังไง ก็เป็นเพราะว่าคือต้องขอ spoil นิดนึงนะคะ ประมาณว่าคุณแม่ของช็อกโกล่าเนี่ย เขาถูกสาปให้เป็นแมวนะคะ แล้วก็อาศัยอยู่กับ Pierre เนาะ ก็เลยเป็นแมวสีดำแบบนี้นะคะ ชินนามอนเมเยอร์ คนอะไรอะมีคุณแม่เป็นแมว ก็น่ารักดีนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวน้องมะเขือคิดว่าจะใส่ปลอกคอสีแดงให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเนี่ยดูนะ ดูน่ารักดี นี่นะคะ ก็รีวิวตัวละครประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องมะเขือด้วยนะคะ น้องมะเขือก็จะพยายามอัพคลิป วันเว้นวันละกันเนาะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมช่องน้องมะเขือค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย